ข้อ 30 เครื่องแบบนายทหารสัญญาบัตรทหารบกชายมีกี่ชนิดอะไรบ้าง ตอบ มี 11 ชนิด คือ 1. เครื่องแบบปกติขาว 2. เครื่องแบบปกติกากีแกมเขียวคอแบะ 3. เครื่องแบบปกติกากีแกมเขียวคอพับ 4. เครื่องแบบปกติกากีนวลแกมเขียวคอพับ 5. เครื่องแบบฝึก 6. เครื่องแบบสนาม 7. เครื่องแบบครึ่งยศ 8. เครื่องแบบเต็มยศ 9. เครื่องแบบสโมสรคอเปิด 10. เครื่องแบบสโมสร อกแข็ง 11. เครื่องแบบสโมสรอกอ่อน ข้อ 31 รูปปืนเล็กไขว้ประกอบกับตับกระสุน คือเครื่องหมายเหล่าใด ตอบ ทหารราบ ข้อ 32 เครื่องแบบทหารบกหญิงมีกี่ชนิดอะไรบ้าง ตอบ มี 13 ชนิด คือ 1. เครื่องแบบปกติขาว 2. เครื่องแบบปกติกากีแกมเขียวคอแบะ 3. เครื่องแบบปกติกากีแกมเขียวคอปก 4. เครื่องแบบปกติขาวคอปก 5. เครื่องแบบปกติกากีแกมเขียวคอปก 6. เครื่องแบบปกติกากีนวลแกมเขียวคอพับ 7. เครื่องแบบปกติขาวคอพับ 8. เครื่องแบบฝึก 9. เครื่องแบบสนาม 10. เครื่องแบบครึ่งยศ 11. เครื่องแบบเต็มยศ 12. เครื่องแบบสโมสร 13. เครื่องแบบสโมสรอกอ่อน ข้อ 33 ผ้าพันแขนทุกสีดำมีขนาดกว้าง 7 เซนติเมตรและ 10 เซนติเมตรให้พันรอบแขนใด ตอบ พันรอบแขนเสื้อข้างซ้าย เหนือศอกพองาม ข้อ 34 ข้าราชการสัญญาบัตรผู้ใดย้ายตำแหน่งให้ผู้นั้นรายงานต่อผู้บังคับบัญชาอย่างไร ตอบ ผู้บังคับบัญชาเดิมซึ่งขาดจากการบังคับบัญชาทุกตำแหน่งตามลำดับตั้งแต่ชั้นต่ำขึ้นไป และรายงานต่อผู้บังคับบัญชาใหม่ทุกตำแหน่งตามลำดับชั้นตั้งแต่ชั้นสูงลงมาจนถึงผู้บัญชาโดยตรงของตน ข้อ 35 เมื่อได้รับคำสั่งให้ย้ายตำแหน่งจะต้องรายงานตัวต่อผู้บังคับบัญชาเดิม ภายในระยะเวลาเท่าใด ตอบ 24 ชั่วโมง นับตั้งแต่เวลาที่ได้ทราบคำสั่งนั้น ข้อ 36 การรายงานด่วนเหตุการณ์ใด ซึ่งถือว่าเป็นความสำคัญยิ่งที่จะต้องรายงานต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ตอบ 1. เหตุที่จะทำให้เกิดความเสียหายแก่ประเทศชาติอย่างร้ายแรง 2. เหตุใด ที่จะมีการก่อความไม่สงบเกิดขึ้นในกรมกองทหาร เช่น มีผู้มาชักชวนในการเปลี่ยนแปลงการปกครอง มีบุคคลคิดจะทำร้ายผู้บังคับบัญชาเป็นต้น ข้อ 37 หัวข้อใด ในการรายงานด่วน แม้จะเป็นอย่างย่อที่สุดก็ให้ระบุให้ครบ คือองค์ 5 เสมอ อะไรบ้าง ตอบ เมื่อใด ใคร ทำไม ที่ไหน อย่างไร ข้อ 38 เมื่อมีเหตุฉุกเฉินในเขตกรุงเทพมหานคร หากไม่สามารถไปรายงานตัวที่หน่วยต้นสังกัดได้ ให้ไปรายงานตัวที่ใด ตอบ หน่วยทหาร หรือหน่วยราชการกองทัพบกที่อยู่ใกล้ หรือศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก หรือกองบัญชาการกองทัพบกส่วนหน้าถ้ามี 39 การเสนอรายงานการลงทัณฑ์นายทหารสัญญาบัตรต้องเสนอจนถึงผู้ใด ตอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม 40 การสำรวจยุทธภัณฑ์ประจำคลังกำหนดให้กองทัพบกต้องทำการสำรวจภายในระยะเวลาเท่าใด ตอบ อย่างน้อยปีละ1ครั้ง ข้อ 41 ยุทธภัณฑ์ซึ่งกองทัพบกพิจารณาเห็นว่าเป็นยุทธภัณฑ์ที่สำคัญ หากเกิดสูญหายให้รายงานถึงผู้ใดภายในระยะเวลาเท่าใด ตอบ รายงานต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทราบภายใน 24 ชั่วโมง 42 วัตถุระเบิดจำนวนตั้งแต่กี่ปอนด์ขึ้นไปให้ถือว่าเป็นยุทธภัณฑ์สำคัญทางสายสรรพวุธ ได้แก่ ตอบ 100 ปอนด์ ข้อ 43 ยุทธภัณฑ์สำคัญสายขนส่ง ได้แก่ยุทธภัณฑ์ชนิดใด ตอบ เครื่องบินทหารบก วงเล็บรวมทั้งเฮลิคอปเตอร์ ข้อ 44 เมื่อมีคำสั่งย้ายข้าราชการที่มีตำแหน่งตั้งแต่ผู้บังคับกองพันขึ้นไป ดำเนินการรับส่งหน้าที่ให้เสร็จสิ้นภายในกี่วัน ตอบ 5 วัน ข้อ 45 ผู้ใดแต่งกายเครื่องแบบทหารโดยไม่มีสิทธิ์จะต้องระวังโทษจำคุกเป็นระยะเวลาเท่าใด ตอบ ตั้งแต่ 3 เดือนถึง 5 ปี ข้อ 46 อินทนูเครื่องหมายยศมีกี่แบบอะไรบ้าง ตอบ 2 แบบคือ 1. อินทนูอ่อน 2. อินทนูแข็ง ข้อ 47 เครื่องหมายเหล่าทหารสื่อสารมีลักษณะอย่างไร ตอบ รูปสายฟ้าแลบไขว้ประกอบกับจักร ข้อ 48 เครื่องหมายสังกัดกองพันป้องกันฐานบินคืออะไร ปทบ ปปา ทสันฐาน บใบไม้ ข้อ 49 นายทหารสัญญาบัตรใช้ถุงมือขาวหรือสีนวลในกรณีใด ตอบ 1. ในโอกาสที่กำหนดให้คาดกระบี่ 2. ในโอกาสที่กำหนดให้ประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ข้อ 50 ผ้าพันแขนไว้ทุกข์งดใช้ในกรณีใด 1. เมื่อสวมเครื่องแบบที่ใช้เสื้อคอพับและเครื่องแบบสโมสร 2. เมื่ออยู่ในแถวหรือเป็นผู้ควบคุมแถว เว้นแต่จะมีหมายกำหนดการหรือคำสั่งกระทรวงกลาโหมให้ไว้ทุกข์ ข้อ 51 งานพระราชทานเพลิงศพพลเรือนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จข้าราชการที่มีหน้าที่ถวายอารักขาและราชองครักษ์ต้องคาดกระบี่ด้วยหรือไม่ ตอบ ต้องคาดกระบี่ 52 การแสดงความเคารพในงานพิธีศพทหารเมื่อเป่าแตรนอน ทหารที่ร่วมพิธีต้องทำวันทยาหัตถ์หรือไม่ ตอบ ให้ยืนไว้อาลัย ไม่ต้องทำวันทยาหัตถ์ 53 เครื่องหมายแสดงความสามารถพิเศษ หรือเครื่องหมายเชิดชูเกียรติของทางข้าราชการทหารต่างประเทศ ซึ่งมีระเบียบให้ปฏิบัติกับเครื่องแบบทหารของประเทศนั้นได้ จะประดับเครื่องหมายนั้นกับเครื่องแบบทหารได้ต่อเมื่อได้รับอนุญาตจากผู้ใด ตอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม 54 ข้าราชการกลาโหมประจำการ นักเรียนทหาร ทหารกองประจำการ และคนงานหรือลูกจ้างในสังกัดกระทรวงกลาโหม ต้องติดป้ายชื่อ ยกเว้นนายทหารชั้นใด ตอบ นายทหารชั้นพลโทขึ้นไป แต่ปัจจุบันนี้ ข้อนี้น่าจะยกเลิกครับ 55 การประดับเครื่องหมายราชองครักษ์กับเสื้อกันหนาวสามารถประดับได้หรือไม่ ตอบไม่ได้ ข้อ 56 พลทหารและนายทหารประทวนนอกประจำการ แต่งเครื่องแบบทหารได้เฉพาะในโอกาสใด ตอบ ถูกเรียกระดมพลและถูกเรียกเข้ารับราชการ ข้อ 57 ในงานพิธีข้าราช ข้อ 57 ในงานพิธีของทางราชการที่กำหนดให้แต่งเครื่องแบบปกติ แต่ไม่ได้กำหนดให้แต่งเครื่องแบบปกติชนิดใด ให้ข้าราชการทหารแต่งเครื่องแบบปกติชนิดใด ตอบ เครื่องแบบปกติขาว ข้อ 58 ในโอกาสที่สามารถแต่งเครื่องแบบได้ ทั้งเครื่องแบบปกติขาว และเครื่องแบบปกติกากีแกมเขียวคอแบะ ให้แต่งเครื่องแบบปกติชนิดใด ตอบ เครื่องแบบปกติกากีแกมเขียวคอแบะ 59 การจัดกองทหารเกียรติยศสำหรับศพนายทหารชั้นนายร้อยให้จัดกำลังอย่างไร ตอบ กึ่งกองร้อย ถือปืนเล็กล้วนมีแตรเดี่ยว ข้อ 60 กำลังพลของกองทหารเกียรติยศ 1 กองร้อย โดยปกติให้จัดกี่หมวด ตอบ 3 หมวด 61 การจัดแถวทหารต้อนรับและหมู่ธงเกียรติยศ ในกรณีที่ไม่สามารถจัดกองทหารเกียรติยศได้ตามระเบียบ ว่าด้วยการจัดกองทหารเกียรติยศแก่บุคคล เมื่อไปตรวจราชการหรือตรวจเยี่ยมในหน่วยทหารให้จัดกำลังสำหรับผู้บังคับบัญชาชั้นยศตั้งแต่ระดับใดขึ้นไป ตอบ ตั้งแต่พลโทขึ้นไป 62 ธงชัยเฉลิมพลมีกี่ชนิดอะไรบ้าง ตอบ 3 ชนิดคือ 1. ธงชัยเฉลิมพลทหารบก 2. ธงชัยเฉลิมพลของทหารเรือ 3. ธงชัยเฉลิมพลของทหารอากาศ ข้อ 63 ธงประจำกองทัพบกมีลักษณะเช่นใด ตอบ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง 2 ส่วน ยาว 3 ส่วน พื้นธงสีแดง ตรงกลางของพื้นธงมีรูปเครื่องหมายกองทัพบกเป็นสีเหลือง ข้อ 64 ในโอกาสใดทหารไม่ต้องทำความเคารพ ตอบ 1. กำลังเล่นกีฬา 2. อยู่ในชุมชนซึ่งต้องการความสงบ 3. เมื่อเจ็บป่วยอาการสาหัส 4. แบกหามของหนัก 5. กำลังรับประทานอาหารอยู่ 6. เมื่อมีหน้าที่ต้องประจำในขบวนหรือพิธีใดๆ 7. กำลังขับขี่ยานพาหนะหรือสัตว์พาหนะเคลื่อนที่ตามลำพังในที่คับขัน หรือเมื่อกำลังขับยานพาหนะในการควบคุม 8. เมื่อควบคุมนักโทษเดินไปนอกเรือนจำหรือโดยสารไปบนยานพาหนะ 9. เมื่อกำลังทำการรักษาพยาบาลตามหน้าที่ 65 กองรักษาการจะต้องเรียกแถวทำวันทยาวุธแสดงความเคารพแก่ผู้บังคับบัญชาตั้งแต่ระดับใด ตอบ ระดับชั้นผู้บังคับกองพันของตนขึ้นไป 66 กองรักษาการแบ่งเป็นกี่ประเภทอะไรบ้าง ตอบ 2 ประเภท 1. กองรักษาการภายนอก 2. กองรักษาการภายใน ข้อ 67 กองรักษาการภายนอกหมายความว่าอย่างไร ตอบ กองรักษาการซึ่งจัดออกไปรักษาการนอกบริเวณที่ตั้งหน่วยทหาร และเรียกนอกตามสถานที่หรือตำบลที่ตั้ง ข้อ 68 กองรักษาการภายในหมายความว่าอย่างไร ตอบ กองรักษาการซึ่งจัดให้รักษาการภายในบริเวณที่ตั้งของหน่วยทหาร และเรียกนามตามที่หน่วยทหารนั้น ข้อ 69 การปฏิบัติเกี่ยวกับพิธีสงฆ์เนื่องในพระราชพิธี และการประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ในกรณีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หรือสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยพึงปฏิบัติเช่นใด ตอบ ยืนตรงเท่านั้นไม่พึงประนมมือ 70 พิธีประกาศเกียรติคุณของผู้รับราชการจนครบเกษียณอายุให้ปฏิบัติอย่างไร ตอบ มอบหนังสือประกาศเกียรติคุณ กล่าวคำสดุดี และจัดงานเลี้ยงตามความเหมาะสม ขอขอบคุณกรมยุทธการทหารบกที่จัดทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา ทำให้กำลังพลได้รับความรู้ และสามารถนำปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ขอบคุณครับ